สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ครับประจำวันที่ 13 เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจากโรมาโน่ได้มีการรายงานในเรื่องของอันเดรโอนาน่านะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เรานะฮะซึ่งโรมาโน่มีการระบุว่าตอนนี้ Manchester United แล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ยมีการพูดคุยเกี่ยวกับดีลของอันเดรโอนาน่ามาถึงจุดสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้นะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นในช่วงวันนี้นะครับต้องบอกว่าเราเนี่ยตัดเรื่องของเกี่ยวกับปัญหาเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างโอนาน่ากับแมนยูไปได้เลยนะครับเพราะว่าโอนาน่าคุยกับแมนยูเรียบร้อยนะครับเงื่อนไขส่วนตัวไม่มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาตรงที่ว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยต้องเคลียร์กันแบบให้มันลงตัวที่สุดนะครับแล้วก็มีการคาดว่าน่าจะอยู่ในทิศทางที่ดีด้วยในการทำดีลนี้หรือมันน่าจะเกิดขึ้นในการที่โอนาน่าย้ายมา Manchester United นั่นเองนะครับทางฝั่งของดิบาซิโอนักข่าวคนดังของฝั่งอิตาลีก็รายงานคล้ายๆกับโรมาโน่เหมือนกันนะครับดิบาซิโอบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยยินดีปล่อยโอนาน่าให้ย้ายทีมได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ปลายทางก็คือแมนยูนะครับตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ฝั่งแมนยูแล้วนะฮะที่จะมีการกำหนดเส้นทางว่าผู้รักษาประตูรายนี้จะได้ย้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าอินเตอร์ก็ไม่ได้รั้งนะเพียงแต่ว่าอยู่ที่ทางฝั่งแมนยูว่าจะมีการยื่นข้อเสนอตรงกับสเปคที่อินเตอร์มิลานต้องการหรือเปล่าในช่วงวันนี้หรือว่า2วันนี้นะครับทางอินเตอร์เองเขาก็เตรียมที่จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับการมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่แล้วก็เตรียมพูดคุยกับนักเตะในช่วงวันนี้อีกด้วยนะครับหลังจากที่จะมีการเดินทางมาที่สโมสรอย่างเป็นทางการของทางนักเตะแล้วก็รวมไปถึงทัพนักเตะของอินเตอร์มิลานทุกคนนะครับก็จะได้มีการได้บทสรุปกันพูดคุยกับโอนาน่าโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นสรุปกันง่ายๆครับทางดีมาซิโอเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดแมนยูยังช้าอยู่หรือว่ายังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ไม่ยอมยื่นข้อเสนอสำหรับโอนาน่าในช่วงวันนี้อินเตอร์มิลานจะมีการพิจารณาเก็บผู้รักษาประตูรายนี้เอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับหรือไม่ขายนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันก็ยืดเยื้อมาหลายวันนะครับตอนนี้หลายสื่อทางฝั่งของอังกฤษแล้วก็อิตาลีเนี่ยพยายามเล่นข่าวออกมาว่ามันขึ้นอยู่กับทางฝั่งแมนยูแล้วครับว่าจะมีการยื่นข้อเสนอหรือว่ามีการยื่นเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาหรือเปล่าแล้วก็เม็ดเงินเท่าไหร่อะไรอย่างไรก็ให้แต่ยื่นเงินเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับทางฝั่งแมนยูเองก็กำลังเงียบอยู่ในช่วงนี้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการทำการแข่งขันในช่วง pre-season อยู่นะครับก็เลยจะยังแบบไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดจากฝั่งของเทนฮากนะครับทีนี้มันก็มี รายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางดีนสันเนี่ยมีโอกาสที่อยู่กับแมนยูต่อไปนะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าเตรียมปล่อยดีโน่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเดลี่เมลเนี่ยก็ได้มีการระบุออกมานะครับว่าแมนยูไม่ปิดโอกาสที่จะให้ดีนสันเนี่ยเป็นมือหนึ่งกับแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดมีการตกลงดีลในเรื่องของการคว้าตัวโอนาน่าเนี่ยไม่สำเร็จนะครับต้องบอกว่าในการย้ายของดีนสันเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันและโอกาสที่ดีนสันจะอยู่กับทีมต่อไปมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน 50-50 แล้วกันถ้าเกิดจะย้ายเนี่ยตามรายงานจาก Daily Telegraph กับสื่อดังก็บอกว่า Nottingham Forest เนี่ยก็ยังคงมีความสนใจในการคว้าตัวดีนสันอยู่นะครับแต่ตอนนี้ทางเลือกของ Nottingham Forest เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ในรายของดีโน่เท่านั้นครับยังมีการเจรจาไปที่ผู้รักษาประตูของวูฟแฮมตันอย่างโชเซซาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขามีทางเลือกนอกเหนือจากดีโน่แหละนะฮะจากตอนแรกก็คือดีนสันคนเดียวแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับทีเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่าอย่างที่โรมาโน่แล้วก็ทางฝั่งดิมาซิโอรายงานกันออกมาครับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเขามี deadline ชัดเจนแล้วก็กำลังรอดูข้อเสนออยู่ถ้าเกิดแมนยูไม่ยื่นมาสักทียังลีลาอยู่แบบนี้ในช่วงวันเนี้ยยังแบบไม่มีการดำเนินการเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะเก็บกันเอาไว้ทีเนี้ยพอแมนยูไม่ยื่นมันก็อาจจะเป็นการชัดเจนหรือเปล่าว่าแมนยูอยากให้ดีนสันอยู่กับทีมต่อไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะตกลงดิวไม่ได้จริงๆก็ได้นะครับอาจจะมองว่าแพงเกินไปอาจจะมองแบบนั้นได้เหมือนกันหรืออาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมันอยู่ในมุมมองที่ว่าตกลงดิวกันไม่ได้เม็ดเงินไม่ลงตัวเนี่ยนะฮะชัดเจนนะครับว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมองว่าราคามันสูงแล้วก็เงินเนี่ยมันไม่มากพอแถมทั้งแมนยูอาจจะเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยไปทุ่มซื้อศูนย์หน้ารายใหม่มากกว่าซึ่งตอนนี้กำลังมีข่าวกับราสมุสฮอยรุนด้วยนะครับแล้วก็บางรายก็อย่างเช่นรามอสอย่างเงี้ยราคาก็แรงอย่างเงี้ยนะฮะแมนยูก็สนใจเช่นเดียวกันนะครับนี่คือสถานการณ์เกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับรายใหม่ก็ยังไม่ชัดเจนยังแบบไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่ามีการพูดคุยในทิศทางที่ดีแต่ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับส่วนดีนสันตอนแรกมีทีท่าว่าจะขายตอนนี้ก็เปลี่ยนใจอาจจะเก็บเอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับในมุมมองที่อาจจะไม่มีทางเลือกเรื่องของเม็ดเงินที่ไม่มากพออะไรประมาณนั้นครับก็เปลี่ยนแผนกันนะครับอ่ะแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะเกี่ยวกับดีนสันเล็กน้อยแล้วกันทิ้งท้ายกันคือทางเอริกเทนฮากเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับว่าแน่นอนครับว่าดีนสันเนี่ยจะเป็นตัวเลือกให้กับเราได้นะครับผมเนี่ยติดตามดูฟอร์มของดีนสันตลอดช่วงฤดูกาลก่อนนะครับก็คือในระหว่างการยืมตัวกับ Nottingham Forest นั่นเองนะครับมันก็เป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างนะว่าก็มีการเตรียมพร้อมเอาไว้พอสมควรในแง่ที่ว่าโอนาน่าเนี่ยไม่สำเร็จนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่เอามาให้รับฟังกันแล้วก็ในเรื่องของวิกตอร์โรเก้ครับศูนย์หน้าดาวรุ่งจากบราซิลนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยเอเย่นส่วนตัวของโรเก้ได้ออกมาเปิดเผยนะครับก่อนที่ดาวรุ่งรายเนี่ยจะเลือกย้ายไปบาร์เซโลนานะครับว่ากันว่ามี2สโมสรจากลีกอังกฤษที่ สนใจแล้วก็มีการติดต่อแถมทั้งมีการยื่นเรื่องของมูลค่าใกล้เคียงอยู่ที่100ล้านยูโรให้กับทางต้นสังกัดแล้วก็ให้กับทางนักเตะพยายามแบบโน้มน้าวแบบเต็มที่เหมือนกันพยายามปาดหน้าบาร์เซโลนาเหมือนกันก็คือแมนยูแล้วก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นั่นเองนะครับนี่คือคำให้สัมภาษณ์จากเอเย่นส่วนตัวของทางวิกตอร์โรเก้เลยนะครับแมนยูเนี่ยเคยมีข่าวจริงๆนะฮะผมเคยตามข่าวอยู่นะครับแล้วก็สื่อดังๆเนี่ยก็เล่นข่าวว่าแมนยูสนใจจริงแต่ว่าในเรื่องของถ้าบอกว่าเม็ดเงินใกล้เคียงกับ100ล้านยูโรเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่แหละคือแมนยูสนใจจริงแหละแต่แมนยูไม่น่าจะไปร่วมวงแจมขนาดนั้นนะฮะนี่คือส่วนตัวของผมนะแล้วก็ถ้าเกิดไปดูคอมเมนต์จากต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นคล้ายๆกันเลยนะครับว่าแมนยูเนี่ยสนใจมีการ list รายชื่อกันเอาไว้ว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจที่จะดึงตัวกันเข้ามานะแต่ด้วยเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับเม็ดเงินภายในทีมเนี่ยการทุ่มซื้อนักเตะในราคาแบบสูงขนาดนั้นเนี่ยเกือบๆ100ล้านยูโรเนี่ยแมนยูไม่น่าจะไหวครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะและอีกอย่างแมนยูต้องทุ่มซื้ออีกหลายๆตำแหน่งด้วยนะครับอ่ะก็เป็นข้อมูลที่เอามาให้รับฟังกันเพิ่มเติมนะครับส่วนในเรื่องของแอนโทนีลันกานะครับโรมาโน่ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับว่าตอนนี้กำลังมีการเจรจาระหว่างเอเวอร์ตันแล้วก็ Manchester United นะครับเพื่อเซ็นสัญญากับอิลันกานะครับซึ่งมีหลายสโมสรเนี่ยที่สนใจในตัวของนักเตะรายนี้นะฮะแต่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าร้อนแรงที่สุดหรือว่าให้ความสนใจมากที่สุดนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเก่าวัย30 ปีของ FC ปอร์โตอย่างเมดิตาเรมี่นะครับศูนย์หน้าชาวอิหร่านที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ในช่วงไม่กี่วันก่อนนะฮะข่าวไม่ได้ร้อนแรงแต่ว่าออกมาแบบเรื่อยๆนะครับซึ่งตามรายงานจากจานลูก้าดิมาซิโอเนี่ยนะฮะนักข่าวคนดังทางฝั่งอิตาลีมีการระบุว่า FC ปอร์โตเนี่ยมีการลดราคาค่าตัวตาเรมี่เนี่ยเหลือเพียงแค่20ล้านยูโรเท่านั้นครับถือว่าถูกมากๆเลยครับซึ่งตอนนี้ตาเรมี่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเอซีมิลานนะเอซีมิลานเนี่ยตอนนี้เป็นตัวเต็งในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะฮะหรือว่าศูนย์หน้ารายนี้นั่นเองแต่มันก็ยังมีอีก2ทีมในอังกฤษเหมือนกันที่สนใจก็คือท็อตแนมสเปอร์แล้วก็ Manchester United ที่เป็นข่าวนะครับก็เหมาะกับสำหรับเรื่องของทีมที่ไม่ค่อยมีงบประมาณในการซื้อนักเตะนะฮะก็สามารถสนใจในรายของตาเรมี่ได้เพราะว่าผลงานของตาเรมี่เนี่ยผลงานดีเลยครับในลีกโปรตุเกสนะฮะ22 ประตูจากการลงเล่น30 นัดนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปรวมไปถึงแมนยูเราอย่างที่บอกกันไปนะครับทีนี้นะครับมันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกนะฮะโดยที่เอเย่นประจำตัวของตาเรมี่เนี่ยมีการสร้างกระแสเชื่อมโยงกับแมนยูครับโดยที่มีการโพสต์รูปภาพตราสโมสร Manchester United แล้วก็มีการปักหมุดสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นสนามแข่งของทางแมนยูด้วยแต่ว่า MEN เนี่ยบอกว่ามันเป็นรูปภาพที่ถ่ายไว้นานแล้วนะฮะมันก็เลยเป็นกระแสที่แบบมองได้ว่าเป็นการจับเชื่อมโยงหรือเปล่าเพราะว่าตาเรมี่ก็กำลังมีข่าวกับแมนยูอยู่พอดีแล้วก็มีข่าวกับท็อตแนมสเปอร์อยู่พอดีนะครับเอาเฉพาะในอังกฤษก่อนนะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยก็มีข่าวว่าเตรียมปล่อยแฮร์รี่เคนแล้วก็อาจจะดึงตาเรมี่เข้ามานะครับค่าตัวก็อย่างที่บอกกันไปครับ20ล้านยูโรนะฮะทีเนี้ยในมุมมองผมบ้างซึ่งถ้าเกิดเราดูสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ เม็ดเงินภายในสโมสรเนี่ยแน่นอนครับว่าเราต้องตัดตัวท็อปศูนย์หน้าออกไปก่อนนะครับคีนโอซิมเฮนอย่างเงี้ยตัดไปได้เลยนะฮะเพราะว่าแมนยูซื้อไม่ไหวแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดเราได้ดูข่าวมันเคยมีข่าวออกมาว่าแมนยูต้องการกองหน้าอย่างน้อยเนี่ย2รายนะก็คืออาจจะเป็นตัวแบบที่มีประสบการณ์อยู่แล้วตัวหนึ่งนะฮะที่พร้อมใช้งานแล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือจะเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดพูดในเชิงแบบวิเคราะห์มโนหน่อยก็คือตอนเนี้ยแมนยูกำลังมีข่าวทางฮอยรุนซึ่งถือว่าเป็นศูนย์หน้าอนาคตไกลเป็นศูนย์หน้าที่อยู่ในข่ายแบบดาวรุ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่แมนยูน่าจะยังเหลือเรื่องของเม็ดเงินอยู่เล็กน้อยเนี่ยไปซื้อพวกศูนย์หน้าตัว rotation หรือว่าศูนย์หน้าตัวเก๋ามากประสบการณ์เข้ามาอย่างเตเลมี่มันก็อาจจะมองแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าตาเดมี่ไม่เก่งนะแต่ว่าด้วยวัยครับ30 ปีแล้วเนี่ยมันก็เลยมองได้ว่าน่าจะเป็นศูนย์หน้าแบบระยะสั้นแล้วก็น่าจะเป็นแบบตัวแบบ rotation กับฮอยรุนมากกว่าถ้าเกิดแบบเป็นในเชิงแบบบทวิเคราะห์แบบนี้นะฮะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับต้องย้ำมันก่อนครับว่าไม่ใช่ว่าผมเนี่ยสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นนะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเลือกได้ครับงบประมาณมันเพียงพอมีเยอะมากๆเนี่ยแน่นอนครับว่าผมก็เชียร์ในรายของตัวท็อปที่แมนยูต้องการอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปก็คือในเมื่อมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยเม็ดเงินมันไม่พอเนี่ยมันก็ต้องหาช่องทางแบบนี้แหละดีกว่าแบบมันไม่ได้ใครเลยถูกไหมครับเราจะไปทนใช้มาร์ซิยาวช่วงซีซั่นหน้าเหรอแน่นอนครับว่ามันก็ยังไม่ work แล้วแหละนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่าเราได้เห็นมาเยอะแล้วหรือไปพึ่งแต่แรดฟอร์ดอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่อีกถูกไหมครับเราต้องเสริมจริงๆและก็ด้วยเรื่องของเม็ดเงินจำกัดเนี่ยเสริมใครได้ก็เอามาก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นแบบในมุมมองผมก็ได้ที่แบบวิเคราะห์กันออกมาแบบนี้ก็ได้มันก็หาทางเลือกไปก่อนนะครับดีกว่าแบบมันไม่ได้ใครเลยจริงๆนะผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าเกิดไม่ได้ใครเลยแน่นอนครับว่าก็ปวดหัวอีกเกี่ยวกับตำแหน่งพื้นที่การจบสกอร์เหมือนกับในช่วงซีซั่นก่อนนะฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้อาจจะไม่ใช่ตาเรมี่ก็ได้อาจจะเป็นรายอื่นก็ได้นะครับที่ดึงเข้ามานะแล้วก็เรื่องของบทสัมภาษณ์ทิ้งท้ายกันของเอริกเทนฮากครับเทนฮากก็บอกว่าหลังจากจบเกมเนี่ยเรามีหลายๆอย่างที่ดีมากครับในช่วงเกมแรกนะครับคุณคงเห็นการฝึกซ้อมของเราแล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยมีรากฐานที่ดีจากซีซั่นก่อนนะครับนักเตะดาวรุ่งบางคนเนี่ยได้รับโอกาสแล้วก็ทำผลงานได้ดีหลังจากร่วมซ้อมได้1สัปดาห์เราเนี่ยได้เห็นหลายๆอย่างที่ดีขึ้นจริงๆนะครับนะในเกมนัดนี้นะครับส่วนเรื่องของลิซันโดร มาร์ติเนสครับหรือว่าพวกบรรดาแนวรับแล้วกันเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงภาพรวมเกี่ยวกับแนวรับนะฮะว่าก็ถือว่าเป็นการประสานงานร่วมเล่นกันแบบลงตัวมาตรฐานของทั้งคู่เนี่ยยังทำได้ดีอยู่ครับทั้งลิซันโดร มาร์ติเนสที่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามแล้วก็ราฟาเอล วารานที่ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมในเกมนี้ก็ยังแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ทำให้แนวรับเนี่ยมันดูสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมละนะครับที่มีทั้งวารานแล้วก็มาร์ติเนสยืนคู่กันนะครับก็มีการกล่าวชมแนวรับ2รายนี้ด้วยนะฮะที่เป็นตัวหลักนะครับหลังจากซีซั่นก่อนในช่วงปลายซีซั่นเนี่ยต่างคนต่างก็ อาการเปราะเหมือนกันนะครับมาร์ติเนสเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บหนักไปนะครับส่วนเรื่องของกัปตันทีมนะครับทางเอริก เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าการเลือกกัปตันทีมเนี่ยจะไม่ให้นักเตะเลือกอย่างแน่นอนครับจะไม่มีการโหวตเกิดขึ้นในเรื่องของการเป็นกัปตันทีมซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยนะฮะทางเทนฮากบอกว่าเขาจะเลือกเองนะครับว่าใครเนี่ยควรเป็นกัปตันทีมนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็มีกระแสว่าอาจจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่โดนดันขึ้นมาเป็นกัปตันทีมแบบถาวรในช่วงซีซั่นหน้านะครับแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองแล้วก็เกี่ยวกับดาวรุ่งนะครับเราได้เห็นเยอะแยะมากมายเลยดาวรุ่งที่โดนดันขึ้นมาร่วมลงเล่นในเกมนัดแรกช่วง pre-season ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเทนฮากเนี่ยก็คาดหวังนะครับว่าอยากให้มีดาวรุ่งที่พร้อมใช้งานเนี่ยหรือพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งแล้วก็ร่วมเล่นกับแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าอย่างน้อยเนี่ย1รายด้วยกันซึ่งเราเนี่ยก็เคยได้เห็นมาแล้วนะครับจากช่วงซีซั่นก่อนนะฮะนั่นก็คืออเลฮานโดร การ์นาโชที่เราได้เห็นความโดดเด่นแล้วก็ได้เห็นการปลุกปั้นดาวรุ่งขึ้นมาของเอริก เทนฮากนะฮะถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่ว่ามันก็มีคุณภาพจริงๆนะฮะคือขึ้นมาแล้วก็สร้างผลกระทบด้านบวกให้กับทีมได้จริงๆนะครับซึ่งในช่วงเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็มีดาวรุ่งอีกหลายๆคนนะที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังวัดอะไรมากไม่ได้เพราะมันเป็นเพียงแค่เกมแรกเดี๋ยวรอดูทั้งหมดก่อนว่าภาพรวมของดาวรุ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีผลงานโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับแต่ว่าเกมแรกได้เห็นแล้วเอเมอแรนนี่แหละโดดเด่นมากนะครับในตำแหน่งตัวริมเส้นทางฝั่งขวาเนาะนะฮะแล้วก็พวกอารอนพวกเมสซี่เนี่ยก็เด่นเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกคอบบี้ไมนูนะนี่คือแบบเข้าตาผมสุดๆเลยนะฮะส่วนแนวรับเนี่ยก็มีลิสเบนเนตนะที่ผมมองว่าดูโอเคผู้รักษาประตูอย่างมาเตโควาเนี่ยถือว่านิ่งนะทางด้านกายภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสูงนะฮะแล้วก็การออกมาตัดบอลอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะฮะดูดีมีอนาคตเหมือนกันนะครับโจฮูกิลส่วนหน้าดาวรุ่งก็จบสกอร์ได้ดีนะในจังหวะนั้นนะฮะแต่ว่าก็ต้องมีอะไรมากเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับยังแบบไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่เนาะนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ